สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาอีกเช่นเคยนะคะ กับตุ๊กตารถมือสองจากช่อง YouTube นะ ก่อนจะไปรับชมคลิปรถสวยๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนไม่ซื้อก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆ ก็ติดต่อตุ๊กตามาได้นะที่ 0812887488 เป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะ คันนี้ไมล์เพียง 47,000 กิโลเอง ปีรถเป็นปี 2021 นะคะ จดทะเบียนใช้รถเป็นปี 2022 เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เป็น Xpander ตัว Cross นะ ตัวท็อปนะคะ Cross สีเทา มาชมในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านะ รถอันนี้เข้ามาแบบสภาพเดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้ารถสวย กระจังหน้านะคะ แบบนี้เลยเป็นโครเมียมแบบนี้นะ ไฟตัดหมอก มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ เรียกสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ปิดสเกิร์ตมารอบคันแม็กนะคะ เป็น two-tone ของเดิม จากศูนย์มาเลยแบบนี้นะคะ ตัวรถได้เป็นสีเทานะ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะ กระจกข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มาดูรอบๆตัวรถ มาพร้อมกับหลังคา แบบนี้นะ รอบๆตัวรถก็สวยเดิมๆนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถกันก่อนฝั่งของคนขับดีกว่าเนาะมือจับโครเมียมนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะภายในสีดำกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone น้ำตาลดำมาพร้อมกับแอร์หลังนะ ช่องใส่ของก็ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับนี่หน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ก็ปรับนะคะ เป็นหมุนแบบหมุนนะ แบบนี้เลย สะดวกสบายพวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะ ปุ่ม start engine นะคะ engine start หรือ push start เท่านั้นเอง มาดูในส่วนของไมล์เลขไมล์ 47,000 กิโลนะคะ แบบนี้เลย รถสภาพเดิมๆนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดรอยอะไรเนาะ ด้านบนสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารแถว 2 นะคะ แถว2ก็เหมือนกันสีดำนะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะได้เป็นทูโทนเหมือนกัน เบาะหนัง นี่ แอร์หลังหรือแอร์ราวนะคะ แบบนี้ใช้งานได้ปกติ มีจอกลางก็คือจอทีวีนะ ใช้งานได้ปกติเลยพวกนี้นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ รถเพิ่งปี 2022 เอง 21.22 ค่อนข้างจะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันแถว 3 นะแบบนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ 0812887488 น้องเพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้คันแรกเลยนะ พอเข้ามาก็จะมีจองตลอดเลย ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นหายากนะ ที่ร้านนี่คือเป็นรุ่นหายาก หมายถึงว่าลูกค้าส่วนมากจะชอบกันนะ หากัน มาดูข้างหลังนะคะ ด้านหลังมีกล่องเก็บเครื่องมือแม่แรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามีให้ครบนะคะ แถว3ก็สามารถปรับพับได้เนาะ ถ้าเราไม่ใช้งานหรือว่าจะใช้แบบขนของนะ แบบนี้เลย รถสวยๆนะคะ กุญแจแม่แรงพวกนี้มีครบ book service กุญแจสำรอง ยางอะไหล่พวกนี้มีครบนะคะ ฝาไม่เคยเปิดนะ ไม่เคยแงะ ไม่มีรอยแงะรอยแตกนะ แบบนี้เลยนะ ถ้าท่านใดสนใจนะ ติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ 0812887488 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ส่วนห้องเครื่องด้านหน้า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะด้านบนแบบนี้ สนใจจะเข้ามาทดลองขับก็นัดหมายล่วงหน้านะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันคร่าวๆนะ อันนี้ตุ๊กตาสตาร์ทรถไว้ให้อยู่นะคะ นี่ ได้ยินเสียงเครื่องกันไหม นี่เปิดสตาร์ทอยู่นะคะ รถสวยเลย ไม่มีชนไม่จมน้ำนะคะ รับประกันเลย สีหัวน็อตยังมีอยู่นะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกตินะ เครื่องยนต์สวยกริบกรับเลยนะคะ นี่ เสียงหวานๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นี่ของศูนย์เลยนะคะ ยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลยนะ ฝาด้านบน นี่ สนใจคันนี้ทักรีบทักมาเลยนะคะ ติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ 0812887488 นะ ตุ๊กตารถมือสองนะคะ รถสวยๆอยู่ไม่นานนะ วันนี้ก็ชมคลิปสวยๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Mitsubishi Xpander เครื่อง 1.5 Cross นะคะ ตัวท็อปนะ ถ้าท่านใดสนใจ ทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ตุ๊กตา 0812887488 นะคะ นัดหมายล่วงหน้ามาดูรถทำจองหรือจะมาทดลองขับได้นะคะ ถ้ากรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็โอนจองแล้วก็ฝากไฟแนนซ์เซ็นได้ แล้วก็ผลผ่านก็มารับรถได้เลยนะคะ รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้า เติมน้ำมันให้เต็มถัง ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างให้ มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1 ปีนะคะ เงื่อนไขไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้ที่ส่วนตัวนะคะ 0812887488 วันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ